สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวนะครับ จะพาทุกคนครับออกจากวัดนะครับ ไปวัดมาหลายวัดครับ ไปจาริกแสวงบุญมาหลายที่นะครับ วันนี้จะพามาชมธรรมชาติครับ ธรรมชาติอันสวยงามครับ ที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ เขื่อนอุบลรัตน์นี้เป็นเขื่อนอันดับ2นะครับรองจากเขื่อนภูมิพลนะครับ แต่เขื่อน อุบลรัตน์แห่งนี้ครับ เป็นเขื่อนที่ใช้พลังงานน้ำครับ ผลิตกระแสไฟฟ้าแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี่คือเขื่อนอุบลรัตน์ครับ เขื่อนอุบลรัตน์นี่สร้างครับปิดกั้นน้ำพองนะครับ น้ำพองจะไหลลงที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ เขื่อนอุบลรัตน์ได้กว้างใหญ่ไพศาลครับ จนมองเป็นทะเลสาบครับ แล้วพี่วุฒิก็จะพาทุกคนครับ มาที่สันเขื่อนครับ ชมวิวสองฝั่งของสันเขื่อนครับ จะเป็นยังไงครับ ตามพี่วุฒิเข้าไปข้างในครับ วันนี้คนน้อยครับ นี่ครับคือบรรยากาศครับ สวยงามมากๆเลยครับ สีฟ้าครับ น้ำสีฟ้า ท้องฟ้าก็สีฟ้าเหมือนจะมีฝนตกนะครับ แต่ไม่ตกครับ อากาศร้อนครับ พี่วุฒิก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับ เพื่อคนที่อยู่ทางบ้านนะครับ จะได้เห็นนะครับว่าเขื่อนอุบลรัตน์นี่เป็นยังไงนี่ฮะคือกว้างใหญ่ไพศาลมากๆครับ มองออกไปเหมือนอย่างเรามองลงไปในทะเลครับ กว้างมากครับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ กินพื้นที่นะครับอำเภออุบลรัตน์ครับ ของจังหวัดขอนแก่นครับ และก็อยู่เข้าไปถึงอำเภอโนนสังครับ ของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับสองจังหวัดครับ ใหญ่โตมโหฬารมากๆครับ แล้วก็เดินขึ้นมาที่สันเขื่อนครับ ฝั่งซ้ายที่เห็นนี่ก็คือ บรรยากาศน้ำในเขื่อนครับ ฝั่งขวานี่คือทางระบายน้ำออกมานะครับ ทางระบายน้ำ เอาไปให้ชาวบ้านครับ ใช้ทางเกษตรนะครับ เป็นทางชลประทานครับ เอาน้ำออกจากเขื่อนนะครับ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ แห่งแรกของภาคอีสานครับ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เอาเลยครับ พี่วุฒิก็พาทุกคนครับ เดินครับมาเดินแบบชิลๆครับ ชมวิวมาเรื่อยๆครับ พี่วุฒิกางร่มมาเพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยครับ ร้อนครับ แต่ก็เพื่อคนที่อยู่ทางบ้านครับ เอาสิ่งดีๆครับ เอามาฝากครับ เอามาแบ่งปันกันครับ ตามสไตล์พี่วุฒิครับ ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งตนียิ่งจนนะครับสโลแกนนี้พี่วุฒิจะใช้มาโดยตลอดนะครับ แบ่งปันครับ แบ่งปันกันครับ มีมากมีน้อยก็แบ่งปันกันไปนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันครับ รักกันนะครับ ไม่โกรธกันนะครับ อภัยให้กับกันนะครับ แล้วเราก็อยู่ที่ทะเลสาบครับ เขื่อนอุบลรัตน์ครับ อุบลรัตน์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆ เอาธรรมชาติสวยๆ เอาวัดงามๆครับ พาไปทำบุญครับ พาไปเที่ยวชมธรรมชาติ เอามาฝากทุกๆคนครับ ที่อยู่ทางบ้านไม่ได้ออกไปไหนนะครับ วันนี้กราบสวัสดีครับผม